สวัสดีครับนักเรียนชั้นม หนึ่งทับหนึ่ง หนึ่งทับสอง และหนึ่งทับสามทุกคนครับ วันนี้พบกับครูวุฒิเช่นเคยครับในวิชาทัศนศิลป์ บอกกันว่าทัศนศิลป์ก็คือวิชาศิลปะ แต่ศิลปะมันจะมีอยู่สามวิชาที่เราเรียนในโรงเรียนนี้ก็คือหนึ่งทัศนศิลป์เป็นศิลปะที่เห็นด้วยตาสัมผัสได้ สองดนตรีเขาเรียกว่า คีตศิลป์ หรือโสตศิลป์ ครับเป็นศิลปะที่ใช้หูสัมผัส ความไพเราะของเสียง แล้วก็อันที่สามคือนาฏศิลป์นาตะนาตะเนี่ยเดียวกันครับก็คือเกี่ยวกับการแสดงมี action มีท่าทางการเล่นหมอลำการละเล่นการแสดงต่างๆเขาเรียกว่า นาฏศิลป์นะครับจะมีสามสาขาแต่วันนี้สอนในวิชาทัศนศิลป์ ซึ่งศิลปะที่เห็นด้วยตาด้วยตาก็จะมีอยู่ประเภทวาดกับประเภท แกะสลักกลึงดุน ปั้นประมาณนี้เขาเรียกว่าสองมิติก็คือวาด เป็นแบนใส่กระดาษ ถ้าเป็นชิ้นเป็นอันเป็นตัวเป็นตนก็จะเรียกว่าสามมิติ พวกแกะสลัก ปั้นหล่อกลึง ดุนประมาณนี้ วันนี้จะพูดเรื่องสองมิติ ที่เกี่ยวกับเรื่องการ วาดนะการวาด รับอภิอภิสดานามวิเศษอีกคนนะครับ ก็ตามใบงานนะครับ นักเรียนหยิบใบงานขึ้นมาหรือก็ดูกับครูก็ได้แล้วกลับไปดูตอนหลังจากหมดชั่วโมงนะครับ ใบงานหน้าตาอย่างนี้ครับใบที่สอง หน้าตาอย่างนี้ ใบงานเป็นความรู้สัปดาห์ที่สามคือวันนี้วันที่สิบหกนะครับ แล้วก็สัปดาห์ที่สี่คือวันที่ยี่สิบสาม เราเรียนสองสัปดาห์นะครับในในเรื่องนี้เป็นอย่างน้อย เรื่อง การออกแบบรูปภาพเนี่ยลักษณ์และงานกราฟิก ก็จะมีอยู่สามหัวข้อนะครับ รูปภาพก็คือภาพ ตัวอักษร ภาพตัวอักษรสัญลักษณ์ก็คือเป็นเขาเรียกว่าโลโก้ โลโก้นะครับ แล้วก็สิ่งพิมพ์สิ่งพิมพ์ก็คือการพิมพ์ภาพนะครับ การพิมพ์ หนังสือพิมพ์ไวนิลอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เรียกว่ากราฟิกการออกแบบ การวาดก็เป็นพิมพ์ได้อันนั้นพิมพ์ ออกแบบปกหนังสืออย่างเงี้ย กราฟิกเนี่ย การออกแบบ การออกแบบการที่เราจะทำอะไรก็ช่างเกี่ยวกับเรื่องงาน ในชีวิตประจำวันเราเนี่ยอย่างเราจะทำการเกษตรเราคงไม่ต้องโฆษณามั้ง ว่าจะปลูกข้าวโพดแล้วนะพี่น้องติดข้างทางเลยบอกจะปลูกข้าวโพดละ คงไม่ต้องนะครับ แต่เกิดเราจะค้าขายต้องโฆษณา ไม่โฆษณาจบเลยครับ จบเลย ไม่มีใครรู้ว่าเราขายอะไรขายยังไง ก็บ่งบอกถึง ถึงงานเขียนงานพิมพ์ นะครับออกแบบรูปภาพเช่นเธอจะขายส้มตำข้างทาง เนี่ยข้างถนนเนี่ย ถ้าเธอไม่มีป้ายเลยเนี่ยเขาจะรู้ไหมว่าขายส้มตำถ้ามีป้ายแล้วป้ายดูไม่ดีอ่ะ เขียนแบบไม่เป็นกิจจลักษณะ ทำไม่ดูดีมันก็ความเชื่อถือก็ไม่เกิด นอกจากป้าย บอกร้านแล้วก็มันจะมีอย่างอื่นๆผสมเข้ามาอีก นะครับ เรื่องในงานทัศนศิลป์ ทีนี้ในใบมอบหมายงานให้นักเรียน ออกแบบโฆษณา ด้วยรูปภาพอักษรหรือสัญลักษณ์ ในหัวข้อของดีวิเชียรบุรี ของดีวิเชียรบุรีเราก็ไปดูว่าวิเชียรบุรีมีของดีอะไรที่เราจะอวดเขาได้ นะครับ ในกระดาษที่แนบมาพร้อมนี้หรือกระดาษอื่น ที่มีขนาดใกล้เคียงกัน ระบายสีให้สวยงาม พร้อมบรรยายภาพด้านหลัง นะนำส่งโรงเรียนนัดหมายอาจจะหากระดาษอื่นที่มันดีกว่านี้ นะครับครูหาให้ไม่ได้นะครับ เพราะว่ามัน นักเรียนเราจำนวนมากแล้วก็ต้อง มาตัดมาแจกแล้วก็ต้องไปซื้อเดี๋ยวขั้นตอนมันเยอะ กระดาษ เอ สี่ ให้ไปเป็นแนวทางนะครับ คำว่าของดีวิเชียรบุรีไหมวิเชียรบุรีเราที่รู้ว่าเขามีอะไรบ้างที่มันจะอวดกับนักท่องเที่ยวได้สิ่งแรกก็คือไก่ย่างใช่ไหม ไก่ย่างสามแยกวิเชียรบุรี ไปที่ไหนในเพชรบูรณ์ในทั่วประเทศไทยเนี่ย ก็จะมีคำว่าไก่ย่างวิเชียรบุรีนะเขาแสดงว่าเป็นของดี มีคนรู้จัก อ่าก็ต้องกินไก่ย่าง ในบริเวณตลาดสามแยก หรือไม่ก็อาจจะไป สถานที่ท่องเที่ยวเช่น ใกล้ๆบ้านเราก็จะมีสุสานหอยล้านปี บ่อน้ำเดือด มีอะไรอีกในวิเชียรบุรีศาลสมเด็จพระนเรศวร นะครับ สมัยก่อนนั้นเขาเรียกว่าสนามบิน เพราะมีเครื่องบินมาลงเป็นเครื่องบิน เล็กนะครับไม่ใช่เครื่องบินใหญ่สมัยคุณเป็นเด็กจะมีเครื่องบินมาลงบ่อยเครื่องบินทหารเครื่องบินทำฝนเทียมเครื่องบิน ที่จะมาวิเชียรบุรีสมัยก่อนมันมาไม่ได้นะมันติด ข้ามแม่น้ำป่าสักไม่ได้สะพานเป็นไม้ ที่น้ำท่วมสะพาน คนจะมาวิเชียรมาไม่ได้ก็ต้องขึ้นเครื่องบินมา สมัยคุณเป็นเด็กนะครับประมาณ นานมาแล้ว นี้ เราก็ไปดูของดีจากนั้นเราก็มาออกแบบออกแบบยังไง เราก็หากระดาษเศษมา กระดาษที่เรายังไม่ได้ใช้นะครับ มาสักแผ่นหนึ่ง เอ สี่ ก็ได้กระดาษสมุดก็ได้หมดแล้วครับ เอากระดาษ เราจะวาดแนวไหนแนวตั้งแนวนอนถ้าเราวาดแนวตั้ง มันก็จะวาด เนื้อหาไม่ไม่มากเท่าไหร่ ถ้าวาดแนวนอนมันก็จะกว้างอย่างเงี้ย เราก็จะดูก่อนว่า ในวิเชียรบุรีเนี่ยมีของดีอะไรบ้าง นะครับไปโคหาที่สองกันนะครับ หลักการออกแบบโฆษณาหรือออกแบบทั่วไปในการวาดภาพเนี่ย มันก็จะมีหลักอยู่ว่า อันที่หนึ่ง ก็คือ นักเรียนต้องดูจุดเด่นก่อนเดี๋ยวจะโชว์อะไรเขาในภาพ ในภาพจะโชว์อะไร สมมติครูวาดแนวตั้งอันแนวนอนแล้วแนวนอนเนาะเพราะตัวอย่างเป็นแนวนอน เราจะวาดเราจะโชว์อะไรเราจะโชว์ ศาลสมเด็จพระนเรศวรใช่ไหม ก็เป็นของดีของที่เรา ทุกคนทั้งประเทศรู้จักเราก็จะออกแบบ ทำยังไงเป็นศาลนเรศวรอาจจะวาดศาลหรืออาจจะเป็นรูปพระนเรศวรนั่งแล้วก็ต้องดูว่าตรงกลางใหญ่ นะครับ ตรงนี้เป็นรูปพระนเรศวร นั่ง ตรงนี้เป็นรั้วเป็นศาลกำแพงต้นไม้อะไรต่างๆแล้วก็ออกแบบคร่าวๆก่อน อย่างเงี้ย เราจะไม่วาดเป็น เราวาดภาพให้มันเป็นเรื่องเดียวกัน เป็นภาพเดียวนะครับ ไม่ใช่วาดหลายภาพนะไก่ย่างก็วาด ศาลก็วาด วาดแล้วก็ต้องมาเป็นเรื่องเดียวกัน เป็นคนละเรื่อง มันไม่เป็นเอกภาพ บอกไก่ย่างวิเชียรบุรีเนี่ยอาจจะเป็นรูปไก่ รูปไก่ ไก่ตัวใหญ่ เป็นไงไก่ย่างหน้าตาเป็นไงเคยกินไก่ย่างไหมมีขามีแขน มีขาไปมีขาไป มีตูดไก่มีปีก มีหัวอะไรก็ต่างเนี่ย อาจจะไม่ใช่ภาพเหมือน อาจจะไม่ใช่เหมือนกันก็มี จุดเด่น อ่าแล้วจะอะไรเด่น จุดเด่นก่อน ในภาพนั่นแหละ
มองไม่เห็นครับ
อะไรครับธนาวินมีอะไรครับ จุดรอง แล้วก็ส่วนประกอบแค่นี้อย่าไปวาดเยอะนะครับ อย่าไปวาดเยอะ จุดเด่นจุดรองส่วนประกอบ ไก่ย่างวิเชียรนะครับธนาวินไก่ชนไม่เอานะ <laughs> ไก่ย่างวิเชียรบุรีสมมติเราจะเอาไก่ย่าง แล้วก็วาดภาพนั่นแหละ มีตัวหนังสือด้วยนะครับ มีตัวหนังสือด้วย เหมือน อันนี้ไม่ออก จะดูป้ายโฆษณาธนาวินปิดไมค์ก่อนลูกธนาวินปิด เออเสียงจะได้ไม่กวนคนอื่น เปิดไมค์ต้องถาม ถ้าไม่ถามปิดไมค์ไว้ก่อนทุกคนเลยครับ ถ้าจะถามก็เปิดไมค์ เหมือนสสเอ่อเหมือนนายก อบตที่เขาจะเลือกตั้ง เขาก็ต้องมีป้ายใช่ไหมมีป้ายแล้วก็มีรูปนายก ว่าที่นายก แล้วก็มีข้อความ มีข้อความว่า ให้เลือกฉันละ อย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยออกแบบเหมือนกันนะครับอันเดียวกันเลยหลักการเดียวกัน ออกแบบ ทำไงเขาจะเลือกอันนี้เขาเรียกว่าทัศนศิลป์ แต่ถ้าเป็นดนตรีก็จะเป็นรถโฆษณาหาเสียงที่มีเสียงดังๆนะ อันนั้นเป็นดนตรีนะเป็นดนตรี ถ้านาฏศิลป์ก็จะเดินพบปะ ผู้คนเดินไปตามหมู่บ้านหรือไม่ก็ตั้งเวทีแล้วแต่แต่ทำไม่ได้ช่วงนี้เพราะโควิดระบาด นาฏศิลป์ก็ตัดไว้ก่อนเขาไม่ให้เดินละ ให้มีดนตรี เบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์หนึ่งเบอร์สองบ้านเรามีสองเบอร์ คุณยายข้างบ้านก็มาถาม คู่วุฒิคู่วุฒิ เจ้าที่เลือกเบอร์หยังเอ้า ก็เลือกเบอร์ที่เจ้ามากกันละมากที่ไหนล่ะมันเบ้ามากนะผู้เดียวกันน่ะเมื่อตอนเช้ามันบอกเบอร์หนึ่งเบอร์หนึ่งพอสวยมากบอกเบอร์สองเบอร์สองมันคือบอกกลับไปกลับมาเนี่ยผู้เดียวนี่ไหม อันนี้คือ คนที่เขาพูดโอ้โห ไอ้คนโฆษณามันก็เป็นคนคนเดียวกัน ตอนเช้ามาอีกคันหนึ่งก็บอกเบอร์หนึ่งพอตอนสายมาอีกคันหนึ่งก็บอกเบอร์สองถ้าคนคนเดียวกันพูด มันคือบอกกลับกอกแบบว่าเป็น ผมมีความซื่อสัตย์เลยตอนเช้าบอกเบอร์หนึ่งตอนสวยบอกเบอร์สองอย่างสี่มันจะเลือกที่ไหนวะ อันนี้เป็นเรื่องเล่าของของชาวบ้านนะ เขาไปเขาไปจ้างโฆษณา ที่บริษัททีวีเฉียนที่ไหนไม่รู้แหละเขาจะมีสปอร์ตทำสปอร์ตโฆษณา อันนี้เขาเรียกว่า คีตศิลป์ หรือดนตรีมีเสียงเอาหูฟังเอา นะครับหลับตาก็ได้หลับตาแต่ของเราไม่ใช่ของเราเป็นทัศนศิลป์นะครับครูไม่เธอโฆษณา ไก่ย่างของฉันอร่อยดีกินแล้วแข็งแรงไม่ต้องไม่ต้อง เป็นตัวหนังสือ เป็นรูปภาพ เป็นสัญลักษณ์ เขาเรียกว่าโลโก้ สัญลักษณ์เขาเรียกว่าโลโก้ ภาษาอังกฤษนะเคยได้ยินไหม โลโก้โลโก้ เมื่อออกแบบดีคนก็อยากกิน เคยไปที่ โลตัสบิ๊กซีไหม ร้านแต่ละร้านจะเป็นสัญลักษณ์เป็นโลโก้เป็นรูปภาพอย่างไก่เนี่ยก็จะมีไก่ เค เอฟ ซี มีรูปคนแต่งชุดสีแดงหนวดงอกๆเป็นรูปหุ่นนะเป็นหุ่น นั่นคือโฆษณาด้วย ด้วยภาพด้วยหุ่นก็เป็นทัศนศิลป์ นะครับติดตัวหนังสือติดอะไรต่างๆสีสันชัดเจนโดดเด่นดูดีอย่างป้ายโฆษณาอย่างไปในกรุงเทพเนี่ยเห็นอยู่ข้างทางเป็นจอทีวีเลยบางที จอบักใหญ่เลยตรงสี่แยกไฟแดงไฟเขียวไฟแดงเนี่ยขึ้นโฆษณา และโฆษณาด้วยภาพเคลื่อนไหว เขาเรียกว่าภาพวิดีโอ คือภาพเคลื่อนไหว ค่าโฆษณาไม่เบานะ แพงมากแพงมากใครที่พวกพวกใครที่บริษัทหรือใครก็ตามที่จะโฆษณา โอ้จ่ายได้ไหลพวกเราจ่ายได้ไหล หรือลงในหนังสือพิมพ์ นักเรียนเคยอ่านหนังสือพิมพ์ไหมจะมีโฆษณาอยู่ช่องเล็กๆถ้าเป็นหนังสือพิมพ์ไทยรัฐเดลินิวข่าวสดตรงเนี้ย ช่องเล็กๆกับช่องละห้าร้อยนะฉบับเดียวนะ ฉบับเดียวห้าร้อยเล็กสุดเล็กสุดละไม่ไม่มีเล็กกว่านี้ถ้าใหญ่เราก็เป็นพันสองพัน โฆษณาในหนังสือพิมพ์ และการโฆษณา มันก็เลยเป็น เป็นเรื่องต้องทำ บางคน มีร้าน ร้านค้าตัวเองเนี่ยอยากโฆษณาก็ต้องแจกเสื้อ แจกเสื้อให้คนชาวไร่ชาวบ้าน ชาวนาชาวสวนไปใส่ข้างหลังก็ติดโฆษณาเข้าไปคุ้มไหมคุ้มครับเพราะเสื้อไม่ขาดง่าย แต่ก็ได้ยาวนานก็ติดโฆษณา อย่างครูวุฒิอยากจะ ให้เขารู้จักตัวเองก็ไปทำเสื้อมาสักสองสามโหลสักร้อยตัว เสร็จแล้วก็สกรีนข้างหลังว่าครูวุฒิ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 คนที่ใส่เสื้อก็จะป้าจะรู้จักครูวุฒิ ทั้งตำบลเลย อยู่ต่อมาอีกสี่ปีครูวุฒิก็ไปลงสมัครเป็นนายกอบตโอ้เขารู้จักแล้วเขาเนี่ย บอกครูวุฒิรู้จักทันทีเลย หรือไม่อยากเป็นสสสมัครสสเลย อย่างนี้เป็นต้นเขาเรียกว่าการโฆษณาโฆษณาทำให้มีความเชื่อถือ นะครับ ความเชื่อถือ ป้ายต้องดีต้องเด่นต้องสวยต้องชัดต้องแจ่มต้องอลังการต้องใหญ่ ถ้าป้ายไม่ยิ่งใหญ่ไม่ดูดีความเชื่อถือก็ไม่เกิด ไม่เกิด จะทำร้านอาหารจะทำร้านค้าจะโฆษณาอะไรมันก็ไม่เกิด คนทำป้ายได้ต้องมีคนมีศีล คนมีศีลคนไม่มีศีลทำมันก็ มันก็ไม่สวย ถ้าไม่จะมีศีลก็ต้องเรียนศิลป์เรียนศิลป์คือฝึก ฝึกนะครับฝึก นะออกแบบ ดังนั้นวันนี้ให้นักเรียนไปออกแบบตัวนี้อีกเที่ยวหนึ่งนะครับ นี่ ให้นักเรียนออกแบบโฆษณาด้วยรูปภาพอักษรสัญลักษณ์ ในหัวข้อของดีวิเชียรบุรี ในกระดาษที่แนบมาพร้อมนี้หรือกระดาษอื่นที่มีกระดาษใกล้เคียงกัน ระบายสีให้สวยงามพร้อมบรรยายภาพด้านหลังที่ที่วาด นะครับอันนี้คือภาระงาน นะเล่ามาทั้งหมดถึงตอนนี้ เก็บมณีกันนิกาธนาวินสายบัวหยาดทิพย์ไอรดาใครสงสัยอะไรไหมครับ เล่ามาที่ยาวเฟ้ยเลย ไม่ใช่นั่งดูอย่างเดียวนะครับสงสัยถามคุยได้นะครับคุยได้ เปิดไมค์แล้วคุยกับครูได้ กนิกายังอยู่ไหมกนิกาปานอิน เป็นใครนะนามสกุลปานอินสมัครเป็น สมาชิกอบต บ้านน้ำร้อน เปิดไมค์ถามได้นะครับ เก็บมณี เงียบเลย ยังอยู่ไหมเนี่ยเปิดเครื่องไว้แล้วตัวไม่อยู่หรือเปล่าธนาวิน
ครับ
ได้ยินไหมเนี่ยยังรู้อยู่ไหม
ได้ยินครับ
ไก่เธอมันจะขันบ่อยอย่าง
ไก่บ้านเลี้ยงเยอะครับ
เหรอ ไปธนาวินพอเข้าใจไหมครูอธิบายมาถึงป่านนี้
เข้าใจบ้างไม่เข้าใจบ้างครับ
ไม่เข้า
ไก่มันขัน
ไก่ไม่ <laughs> ต้องโทษโทษธนาวิน ถ้าไก่ไม่ขันทำไง ก็ไปซื้อขันมาใบหนึ่ง เอาไก่ตั้งไว้เอาขันวางไว้ไก่ขัน <laughs> ไอระดา ผู้ใหญ่
ค่ะ
พอเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
วาดภาพสวยไหมล่ะเคยวาดไหมเนี่ย
เคยบ้างค่ะ แต่ว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยสวยเลยค่ะ
เหรอไอระดานี่อยู่กับซับปะโซ่เนาะ
ค่ะ
ครูอเนกติดตะกร้อเป็นนะพาวาดรูปไหมเนี่ยครูอเนกเนี่ย ทันไหมเนี่ยได้สอนเธอไหม
สอนค่ะ
ก็คือออกแบบ อ่ามันมีอยู่หลายเรื่องนะของดีวิเชียรบุรีเนี่ย จะเอาเรื่องเดียวหรือจะเอาหลายเรื่องมาผสมกันเป็นเรื่องเดียวก็ได้ คือไม่ต้องวาดเหมือนไม่ได้วาดให้เหมือนนะวาดแล้วให้มันมันเป็นหลักการโฆษณา ไม่จำเป็นต้องวาดเหมือนเปี้ยเลยไม่ไม่จำเป็นเป็นลักษณะออกแบบ งานออกแบบงานดีไซน์ นะครับก่อนจะทำงานอะไรเราก็มีการออกแบบก่อนว่า ทำยังไงมัน ไปขึ้นป้าย แล้วคนเห็นแล้วอย่างที่ตลาดซับผุดเนี้ย ผู้เห็นป้ายยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ ตลาดชุมชนซับผุดขึ้นใหญ่ ตอนนี้ครูกำลังจะทำป้ายทำแล้วแหละ วันนี้ว่าจะไปติดฉันไปติดสอนนะ ป้ายของครูนี่แหละครูจ้างเขาทำโครงเหล็ก ก็จ้างเขาทำตัวหนังสือเป็นไวนิล นี่ครูก็จะไป ขึงประกอบ ติด ที่ร้านของครูคุณมีร้านนะ มีร้านอยู่ จะถ้าพูดก็จะว่าโฆษณาอีกนะครับนี่แหละติดถนนสี่เลนนี่แหละ ครูจะขึ้นป้ายใหม่ ให้คนเห็น ครั้งก่อนครูเอาป้ายไปติด ติดข้างทางนะ ถาม ถามสายบัวที่สายบัว สายบัวครับ ครูถามเธอนิดหนึ่งว่าถ้าเราเอาป้ายไปติดข้างทางเนี่ย ไปติดปึ๊กเฉยๆเนี่ยต้องเสียภาษีไหม สายบัวรู้จักภาษีไหมภาษี เปิดไมค์ด้วย ใครช่วยสายบัวตอบหน่อย สายบัวเสียภาษีไหม
เสียค่ะ
เสียเสียที่ไหน
ที่กรมค่ะ
กรม กรุงเทพเหรอ เสียที่อบตนะครับ เธอจะไปปักป้ายฟรีๆไม่ได้ ต้องไปเสียค่าเธอปักป้าย ที่อบต อบตไหนก็อบตนั่นแหละไม่เสียไม่ได้เขาจะมีหนังสือทวงเลย ถ้าเธอขึ้นป้ายหน้าร้าน ร้านเธอ ขึ้นป้ายเสียภาษีป้าย อ่าถ้าเธอมีร้าน เขาจะเอาตลับเมตรมาวัดเลยว่ากว้างยาวเท่าไหร่ ไปเสียภาษีร้านค้าถ้าใหญ่ก็เก็บเยอะ จบยังเนี่ยยังไม่จบ ถ้าขายเหล้าขายบุหรี่ต้องไปเสียภาษีสรรพสามิต ที่สมอทอด ไปที่สำนักงานสรรพสามิตสมอทอด เรื่องเหล้าและบุหรี่ต้องไปเสียนะครับไม่เสียไม่ได้ผิดกฎหมาย ภาษีป้ายต้องไปเสียที่อบต ภาษีติดหน้าร้านต้องเสียที่อบต แล้วก็ภาษีรายได้เธอขายได้เงินเท่าไหร่เขาจะเช็ค ต้องไปเสียที่วิเชียรบุรีที่ว่าการอำเภอ สรุปความว่าเธอเสียภาษีบานเบิดเลย ไม่ได้ขายฟรีนะ อย่างครูนี่เสียปีหนึ่งโอ้ ไปเบาเลยฮะปีหนึ่งต้มห้าหมื่นนะ เฉพาะภาษีนะครับต้องไปจ่ายกระดังเขาเนี่ย ต้มห้าหมื่นเพราะฉะนั้นการขายของไม่ได้ขายฟรีนะครับ ขายไก่ย่างข้างทางเนี่ย ต้องเสียนะครับ ถ้ามีป้ายเสียป้ายด้วย นั้นหลักการอย่างนี้ถามว่าทำไมเขาต้องเสียภาษี เล่าให้ฟังอย่าง ถ้าเกิดมีตัวหนังสือเป็นภาษาอังกฤษคิดอีกราคาหนึ่ง ไม่รู้แหละมีตัวเดียวก็ช่าง ถ้าภาษาไทยหนึ่งร้อยบาทภาษาอังกฤษจะไปเป็นกลายเป็นพันบาททันทีเลย พันกว่าต่อต่อป้ายป้ายเล็กกันนะไม่เกินหนึ่งตารางเมตรเนี่ย ถ้ามีโลโก้ เป็นสัญลักษณ์เป็นอักษรอะไรที่เป็นรูปที่ดูแล้วเป็นโลโก้ก็เช่นเดียวกัน เป็นเช่นเดียวกัน มันจะต้องเสียภาษีอีกราคาหนึ่งนี่คือนี่คือการเสียภาษี การโฆษณาทำไมต้องถึงโฆษณาไม่โฆษณาเราก็ขายไม่ได้ ขายของไม่ได้เลย นะครับ โฆษณาก็ต้องเสียภาษีก็ต้องยอม เห็นยาสีฟันไหม ที่อเจ้าไปโฆษณามีผู้หญิงกับผู้ชายโฆษณาแต่ที่ฟันเลยนะ ในโทรทัศน์ไปโฆษณาถี่ยิบเลย ในโทรศัพท์เราก็โฆษณา ยาทิพย์ โฆษณาสินค้าเลยนะ เธอเปิดโทรศัพท์บ่อยๆ หยาดทิพย์เป็นน้องเจี๊ยบเนี่ยเลยนะ ใช่ไหม ตัวเดียวกันได้เจี๊ยบ ยังอยู่ไหมหยาดทิพย์ เปิดไมค์ด้วย เงียบ คนไม่เปิดไมค์ตอบแสดงว่าเปิดเครื่องแล้วก็ ตัวไม่อยู่นะไปไหนไม่รู้แต่เปิดเครื่องทิ้งไว้ ถ้าอยู่ต้องตอบ ใช่ไหมสายบัว
ค่ะ
สายบัวยังอยู่เห็นไหมล่ะสายบัวบ้านเราอยู่แถวแถว สักนู้นเดินน้ำร้อนไปเขาเรียกอะไรนะคลองยาง ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ตามนามสกุลนี้ได้ ผมมีครูมีลูกศิษย์คนหนึ่งฝีมือดีมากเลยนามสกุลนี้แหละเป็นผู้หญิงจบไปหลายปีแล้ว เรื่องป้ายทำป้ายโฆษณานี่แหละ ถ้าชื่ออะไรนะ เรียบร้อยมากเลยชื่อธัญรัตน์ ธัญรัตน์บุญณสารีรู้จักไหม
รู้จักค่ะ
เป็นอะไรกับเธอแม่ป่ะ
เป็น ลูกจะพูดยังไงเดี๋ยว
ผู้หญิง
ที่
แล้วก็มีทวีศักดิ์อีกคนหนึ่งทวีศักดิ์บุญณสารี ทำป้ายเก่งฝีมือดีมากเลย แกะป้ายกับครูนี่แหละแกะป้ายแกะสลักโป๊กโป๊กใช้สิ่วตอกนี่ มีทวีศักดิ์บุญณสารีธัญรัตน์บุญณสารีทำได้สองคน วันนี้ มอบหมายให้นักเรียนไปทำงานนะครับเป็นงานปฏิบัติ ในเรื่องของการออกแบบโฆษณา ในหัวข้อว่าของดีวิเชียรบุรี อะไรที่มันวิเชียรบุรีมีที่โด่งดังที่คนรู้จักทั้งประเทศ ขนาดหน้าตาอย่างนี้ตรงนี้เขียนว่าสี ถ้าเป็นสีไม้บอกสีไม้ถ้าสีน้ำบอกสีน้ำถ้าสีช็อกบอกสีช็อก ตรงนี้นะ เวลา ไม่ถึงสิบนาทีครับ ตรงนี้เป็นชื่อภาพ ไม่ต้องบอกว่าของดีวิเชียรบุรีนะ หรือจะพูดว่าอะไรอ่ะศาลสมเด็จพระนเรศวร ไม่ก็ไก่ย่างวิเชียรบุรีแล้วแต่เธอ น้ำตกซับภู รู้แหละมันดีไหมล่ะมีน้ำไหมล่ะ สุสานหอยล้านปี อะไรที่มันมีดีบ้างวิเชียรบุรีอ่ะ จิกโกดังไม่เอานะ ไม่ดีอันนี้ ชื่อชื่อเรานะครับ เด็กหญิงสายบัวบุญณสารีที่สวยนะเอาเงียบเลยชั้น ชั้นอะไรอะเลขที่ แล้วเขียนก็อย่างเงี้ยเอาเงียบเลยตัวอย่างนะครับ เดี๋ยวผมเขียนปุ๊บๆนะครับ เป็นปากกาก็ได้ดินสอก็ได้นะครับ อย่างเงี้ย ไม่สวยก็เขียนไปเรื่อยมันสวยเองแหละ ตัวไหนเนี่ย คุณ เด็กผู้หญิงนะนอนเอง นี่อย่างเงี้ย ไปสวยชั้นก็ใส่เข้าไปในที่ใส่เข้าไปวาดให้สวยให้เป็นเรื่องเดียวกันนะอย่าไปวาดเล็กๆๆๆๆนะ อะไรที่เป็นจุดเด่นวาดใหญ่เลยปักเอฟเลยใจเต็มนี่เลยแล้วก็ เติมเข้าไปเหมือน อ่าเหมือนเราตำส้มมะละกอ เน้นมะละกอนะ ไม่ใช่เป็นเน้นพริกนะ อะไรที่มันเป็นเด่นต้องใหญ่ต้องใหญ่ต้องโชว์ต้องเห็นชัด อะไรเป็นตัวประกอบมันก็ประกอบไปเหมือนพระเอกอะ ตัวเด่นนี่คือพระเอก ไอตัวที่ประกอบภาพก็คือตัวพระรองไอตัวจ๊อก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 ไอตัวประกอบนั้นเนี่ย นะครับแล้วก็ทำให้ชัด หนึ่งอย่างนะอย่าเด่นหลายอย่างนะเด่นอย่างเดียวเด่นอย่างเดียว ถ้าเราไก่ย่างก็ ทำเป็นร้านค้าเพิงมันขายไก่ย่างอะดูมันเด่นจะเป็นตัวไก่ย่างเลยก็ได้ หรือกำลังนั่งกินไก่ย่างตั้งใส่จานมาได้หมดแหละขอให้มันเด่นกันแล้วกัน นะครับ แล้วภาพจะสวยเดี๋ยวเปิด เดือนหน้าจะได้ไปโรงเรียนไหมแค่นี้ เดาสิ เกตมณี เดือนหน้าจะได้ไปโรงเรียนไหมช่วยคุณช่วยคุณเดาหน่อย ครูอยากไปโรงเรียนแล้วเนี่ย เกตมณีอยากไปโรงเรียนไหม ได้ยินไหมเนี่ย ไม่ตอบ มีสายบัวตอบธนาวินตอบตอบพร้อมไก่ เกตมณีได้ยินไหม เป็นไหนเนาะตั้งเครื่องไว้เนี่ย อ่ะชั่วโมงนี้ ชั่วโมงนี้ก็ฝากงานไว้นะทุกคนต้องทำนะครับต้องทำสวยไม่สวยก็ต้องทำนะวันนี้ไม่สวยวันหน้าสวยจะแน่นะครับแล้วก็ส่ง ที่โรงเรียนเปิดโรงเรียนเขานัดหมายมานะครับสงสัยตรงไหนก็ถาม วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ให้ ในเรื่องของงานออกแบบออกแบบโฆษณาของวิเชียรบุรีนะครับ สงสัยเมื่อไรก็ถามไลน์มาก็ได้โทรศัพท์มาถามก็ได้นะสงสัยจะได้อธิบายเพิ่มเติมเข้าไป สำหรับชั่วโมงนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
มาใกล้จะข้ามคลองแล้วไปเจอผู้หญิงคนแก่เขาบอกอย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปรอด้วย